เฮ้ยว้าบว้าบกระจายเลย โอ้โห
เมืองหลวงเมืองหลวงต้องเข้าใจกันหน่อย
โดนไปจิงโจ้เลย
ถอนหายใจทำไมอะ
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปละไปละ ไปอยู่คุกดีกว่าเราสองคน
ไม่ไปอย่าไม่ไป ไม่ไปได้ปะล่ะ
โอ้สี่แปด ไม่นะสี่แปด
บ้า
อุ้ยรถสวยจังเลยค่ะ ดูเปิดเปิดประชุมด้วย
พี่สากพี่สากพี่สากกูมัดแตงอุ้ย
น้องบ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โต คันนี้เขาบอกขอตึงๆค่ะ
กูไม่ได้พูดเลยนะ ดี
อันนี้อาจจะวาร์ปหน่อยนะคะ อย่าเพราะฉะนั้นอย่าชนตูดมากค่ะ โอ้ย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  อันเนี้ยงงอันเนี้ยตำรวจงงบอกเลยเราก็งง <laughs> เราก็งง มันเป็นการหลอกล่ออย่างหนึ่งแหละด้วยการวาร์ปไปวาร์ปมาเป็นไงตำรวจงงดิงงความวาร์ปอะดิ
มีเหินนี่มีเหินนี่เหินนี่เหินนี่
ก็หนี ไปไหนสิ อ่ะชึบชึบอันนี้ งงงงข้างหลังคืองงกันหมดแล้ว และยังตามมาสองคันนะครับจังหวะนี้
อ้าวคุณชนต้นไม้เลยเห็นเลย
เฮ้ยเขางงกันอยู่รีบรีบรีบเลี้ยวรีบเลี้ยวไปสักเอ้ยเชื่อชน กำลังงงเขากำลังงงเขากำลังงง เฮ้ยตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็นไกลมากไกลมากต้องหาจุดที่มันเลี้ยวเข้าซอกเข้าซอยแล้วแหละ ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว สวยสวยสวย ไปต่อไปต่อแต่ยังตามมาอยู่ยังตามมาอยู่เพราะว่า <laughs> นี่ก็ โอ้ยลายตาชิบหายเลยตอนนี้
พี่ศักดิ์อย่าพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
สวยสวยสวยไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่การว้ามันทำให้ตำรวจยิงยากบอกเลย
ครับครับ พี่ศักดิ์อย่าพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์อย่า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 ยิงอย่ายิงอย่ายิง
เป็นการนั่งรถที่งงใช่ไหมเลย อะไรวะเนี่ย คือใครที่คิดว่าตัวเองจะอ้วกก็ไม่ต้องดูก็ได้นะสวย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 ขับขับไปเถอะขับขับไปเลยแล้วแต่อารมณ์เลย จะพัง <laughs> ไม่ได้พังว่าอะไรพังเพราะชน
อ้าวตำรวจ อย่ามาอยู่
เป็นไงบันดับบันวากบันดับบันวากนิดนึง
ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม
มันว้ามันว้ามันว้า
บอกแล้วให้ตามแบบตามครึ่งเมตรเลยฮะครึ่งกิโลก็ได้ค่ะ
โอ้เทเซอร์มันไม่ถึง
ต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าสุดท้ายรถมันก็กลับไปที่เดิมค่ะคุณตำรวจ
ถ้าถ้าถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากให้ดีๆคุณตำรวจบริจาคการ์ดจอให้ผมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำเพื่ออะไร เขาจะทำเพื่ออะไรก่อน
อยาก
อะไรอยู่ครับใช้อะไรอยู่ครับ
นั่งรถกับจัมเปอร์
ใช้ใช้ตัวไหนอยู่ครับ
ไป
ฮัลโหล
ได้ยินไหมฮะ
ทำอะไร
ดีหรือยังอะ
ได้ยินฮะใช้ตัวใช้ตัวไหนอยู่ครับเนี่ย
ใช้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองกิก
อุ้ย
ไป
ของผมใช้เก้าเจ็ดศูนย์
พักหนึ่งอ่ะอย่างเมื่อกี้ไปจบปูนแล้ว
เกินไปไหมเดี๋ยวไปละ
โอ้ย
เออ
ไม่โทรศัพท์อยู่แป๊บ เอ่อ
ส่งชื่อดักแชทให้ด้วยพิมพ์ให้หน่อย
ได้ได้หนีตำรวจอยู่น่ะ รอก่อนรอก่อนเอาสิ
โอ้ยตำรวจเลย
งงบอกเลยงง ฮ่า
อย่าใจเย็นอย่าชุ่มโชน
ไหวไหว
ไหวไหวไหวชิวไหวชิว วิสากวิสากยาวิสากยาอย่ายิงผม
ตัวเพลงสู้สู้ตัวเพลงสู้สู้ ตัวเพลงสู้สู้ สวยสวยสวยตำรวจไม่ขึ้นตำรวจไม่ขึ้น จังหวะนี้แหละตัวเพลงจะหนีได้หรือเปล่า สวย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  อุ้ย โหมาเจอแน่ๆจะหนีพ้นอยู่แล้วจะหนีพ้นอยู่แล้วมาเจอแน่
ๆลงมาเลยอ่ะ
ซ่อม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 
ๆเขาให้ส้มเขาให้ส้ม
เลยอ่ะไม่ ไม่มีกล่องแล้วอ่ะ
เอาของบาเอาของบาไป
เปิดรอไหมพี่ศักดิ์
เข้ามาเข้ามา
ไม่เปิดไม่เปิดไล่ เอ้ยถามโตโตเปิดล้อไหม
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
ตัดสินใจเลย
ล้อหน้าขอล้อหน้าขอล้อหน้าพอ
แป๊บนึงนะ
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ล้อหน้าล้อหลัง
อ่าได้ล้อหลังก็ได้
เอาล้อหน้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 า
หน้าหน้าล้อนึงหน้าล้อนึงไหม
ไม่โอ้โห มันนั่นนะมันมันมันจะดีแล้วนะมันจะดีนะ
มึงจะยุมลุมยิงสักสิบคนก็ไม่ว่าหรอก
มันจะดีแล้วนะมันแกะมันดีแล้วนะ ไม่ลงมาไม่ลงมาไม่ลงมานี่เลยวะ
ไป
ขึ้นสิ นะครับพร้อมไป
ว้าย
มาทำไม
โอ้โห มาดังว่าเราจะไม่ไหวก็เพราะว่าแบบนี้แหละจริงโดนทับนี่แหละ
I believe I can fly. I believe.
เชโดรถรถบินได้วะ ทุกคนดูรถลอย <laughs> มันลอยผิดปกติกว่าคนอื่นเลยอะดูดิ เราไม่ต้องไปสวนสนุกหรอกเราอยู่ที่นี่แหละ แม่ อือ ในจังหวะนี้เขาจะยังไงครับ หาที่ส้มแล้วหาที่ส้ม
ว้าว
ซ่อนที่ต้นไม้
นี่แหละตรงมุมนี่แหละ นี่นี่ขวานี่ใช่เลยใช่เลย
รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ
ปูนปูนสองถุงกับเอ่อกล่องซ่อมสามเอ่อสี่อัน ว้าว อันนี้อาจจะวาร์ปหน่อยนะคะ อย่าไม่ใช่อย่าชนตูดมากค่ะ
เฮ้ยเขาบอกโตอย่าชนตูดมากอะ
เฮ้ยวาร์ปวาร์ปกระจายเลย โอ้โห
มึงหน่วงมึงหน่วงต้องเข้าใจกันหน่อยมึงหน่วง
โจ้เลยเฮีย
ไอ้จัมเปอร์ ได้นี่
ยิงไปแล้วไม่รู้โดนเปล่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันจะโดนแม็ก
เราเราไม่สามเราไม่สามเราไม่สาม
น่ากลัวขับตึงอะตรงนี้เนี่ยยังไงวะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห เออว้าวกระจายเลย
เขาใช้บั๊กเห็นลงไปแล้วเนี่ย
ว้าวกระจาย
เป็นไงอะขอตึงๆงงดิ
ลงล่างลง
ล่างล่างล่าง
ล่างล่างล่าง ใช่เชฟ ออกไปทางอ่าเอ้าไอ้เหี้ยวาร์ปกูไอ้เหี้ยสปอร์ตไม่ถูก สี่แยกสี่แยกสี่แยก
สี่แยกไหนอะ
แต่ป้ายพี่ เห็นแค่นั้นอะ
สี่แยกไต่ป้ายไหนวะ
ตรงไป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  ตรงไป ไปนู่นขวาน่ะตรงไป ขวาขวา ขวานี่ก็ได้ขวานี่เออ
ขวาไป
ซอกบ้านสลัมซอกบ้านสลัม
ไอ้โจรนุ้ย พี่ศักดิ์อย่าพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์อย่าขอร้อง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 
ไม่โดนแล้ว
เขาชน
เขาชนเขาชนยกล้อ
พี่ศักดิ์อย่าพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์อย่าพี่ศักดิ์
อะไรวะ
พี่ศักดิ์อย่า
โอ้โห
จะยิงยังไงเนี่ยไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยวะกระจาย
วู้โตชิโร่โชว์วาร์ปไปดิ
โตเอาพี่โตเอาพี่โต
โตเอาโต วาร์ปเจอวาร์ปศึกคนชนเทพศึกเทพชนเทพ ศึกเทพชนเทพ ศึกเทพชนเทพ ศึกเทพชนเทพเป็นไง
มันวากมันดับมันวาก
ก่อนก่อนที่จะให้เขาไม่เขา
ได้ไหม
ว้ามันว้ามันว้า
บอกแล้วให้ตามแบบตามครึ่งเมตรเลยฮะครึ่งกิโลก็ได้ค่ะ
โอ้เทเซอร์มันไม่ถึง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
รู้จักไหมศึกเทพชนเทพ
เพราะว่าสุดท้ายรถมันก็กลับไปที่เดิมค่ะ คุณตำรวจ
ถ้าถ้าถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยาก
มันไม่ใช่กิจตำรวจหรือเปล่าโอ้ยคุณวาร์ปเองอะ บอกว่าให้ขับครึ่งเมตรไม่ได้
ไม่เราไม่เราฟังนะ
อยากได้ก็จอง
ใช้อะไรอยู่ครับ
มันรู้ไอ้เหี้ย
ใช้ตัวไหนอยู่ครับ ได้ยินไหมฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินฮะใช้ตัวใช้ตัวไหนอยู่ครับเนี่ย
ได้ยินไหม ใช้หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สองกิก
โอ้ย
ครับ
ของผมใช้เก้าเจ็ดศูนย์เองครับ
มึงจะคุยเก่ง
ไปไหมเดี๋ยวไปละ
ต้องไปขิงใส่เขาทำไมอ่ะ
วาร์ปเจอวาร์ปไอ้ไม่คิดไม่ขิงความเก่าเก้าเจ็ดศูนย์ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วเนี่ยแก๊งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โตขึ้นดิเก้าเจ็ดศูนย์ขึ้นหน่อย
โต
เก้าเจ็ดศูนย์ขึ้นดิ
โต
โตวาร์ปกระจายวาร์ปทั้งคู่เลย
ศึกเทพชนเทพ
ศึกเทพศึกวาร์ปชนวาร์ป
ไอ้เหี้ยปวดหัว
อยู่ซอกโรงงานฟ้าซอกโรงงานฟ้าเนี่ยออกมาแล้ว
หน้าขวาหน้าขวา
วาร์ปชนวาร์ป
ยังกูจะบ้า รางน้ำลงรางน้ำสามแยกรางน้ำ แยกรางน้ำอยู่นะตอนนี้
ไอ้เค้กเป็นไรอ่ะ
เรียกว่า over control พี่เลิฟ
over control ไอ้เหี้ยเหินล็อกมาเหินรูล็อกเหินรู
เห็นรู้เห็นรู้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นหมวไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมยิงยิง
เอาหน้านี้
พี่ศักดิ์อย่าพี่ศักดิ์อย่าอย่ายิงผม
เอาพี่ไม่อยากยิง พี่ยังอยากเห็นศึกเทพชนเทพอยู่
เอาอีกแล้วนะเดี๋ยวย้ำอีกแล้วนะนี่
รู้สึกเทพชนเทพไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยวาคู่กูจะบ้าตาย
วาร์ปคู่
เฮ้ยเขาฉัน
เหินชนเรียกเหินชน
จับขึ้นมา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
โน่นไปทางตึกเหินใหญ่เหินใหญ่ตรงไปยาว
ใหญ่ไปไปพี่พี่โตไปพี่ เทพชนเทพ
เฮ้ยเขาย้อนกลับมา
อยู่นี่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 
อยู่ไหน
ชนเข้าไปแล้วชนไปแล้วกูบอกโรงพยาบาล
กูไม่น่าลง
โรงพยาบาลนะ
ซ่อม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 
ไม่น่าลงมาเลยอ่ะไม่ไม่มีกล่องแล้วอ่ะฟ้ามีไหม
เอาของบ้าของบ้าไป
เปิดรอไหมพี่ศักดิ์
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดไล่เอ้ยถามไอ้โตโตเปิดล้อไหม
แป๊บนึงนะคะ
แล้วแต่ตัดสินใจเลย
ล้อหน้าขอล้อหน้าขอล้อหน้าพอ
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ล้อหน้าล้อหลัง
อ่าได้ล้อหลังก็ได้
อ้าวได้แล้วหลังก็ได้
ล้อหน้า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 
หน้าหน้าล้อนึงหน้าล้อนึงไป
ไม่
กูก็ได้
ขวานะเอายังไงมือหรือกู
มันนั่น
ยิงด้วยกันที่ไหนก็ได้
มัน
มึงก็เลือกล้อที่หน้าขวามึงจะยุมลุมยิงสักสิบคนก็ไม่ว่าหรอก
มันจะดีแล้วนะเมื่อกี้ลงมาลงมาไม่ลงมานี่หรอ
เนี่ยขนาดพูดเขายังกระตุกเลย
ดีว่ามึงช่วยยิง
อ้าย
ขึ้นสิ
ไปไปศึกเทพชนเทพครับไปเก้าเจ็ดศูนย์นำครับ
ไป
เก้าเจ็ดศูนย์ไปครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
ดูดูการปาดของเก้าเจ็ดศูนย์ดู
ใหญ่
ก็ภาพไม่ตรง
มาทำไม
อะไรกันเนี่ยมึงจะฆ่าเขาเรื่อยกันเนี่ย
ใหญ่
ไปเลยเก้าเจ็ดศูนย์ไปเลย
อันนี้บูลลี่กันแล้วเหรอแบบเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อ่ะ
ไม่อยากดูศึกชน
เอาดิเอาดิเอาดิ
มึงไม่รู้จักเหรอศึกเทพชนเทพอ่ะน้อง
แม่งโต
ว้าขับกระจาย
จากกลาง
มาช่วยไหมลังน้ำ
ล่างล่าง
สองคน
ล่างล่างสี่แยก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 
สี่แยกสี่แยกความนะสามย่า
ขึ้นหลังขาว
สามย่าเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่อย่างเงี้ยเป็นนี่เป็นนี่
เป็นนี่เหรอพี่เป็นนี่
ตรงไปเร็
บอกแล้วเป็นนี่ยังไงก็เป็นนี่
เป็นนี่นี่อยู่บนเป็นนี่
เอ้ยเป็นมิเนี่ยน้อง
โอ้ยเผลอไปเบรกตอนก่อนขึ้นผมต้องชะลอ
ไป
ไปมาเซไปมาเซมาเซเหรออะไรตามเลย
เอ่อตอนนี้อยู่กำลัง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 ไปตรงตึกไอ้เนี่ยไปจะลอย
มาเซ
ไม่ใช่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 สยาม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 แล้ว
โอเคโอเค
เทพโต
ว้าจังวะ
สยามกำลังไปสะพานเหล็กสอนอ
ถึงไหนพี่โต
ข้างหน้าสอนอ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
เฮ้ยก็จะสุดแล้วอ่ะ